สวัสดีครับพบกับผมนะครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับทางช่องครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับเนาะวันนี้ก็ พาพี่พน้องนะครับมาเลี้ยงงัวนะครับ อ่าแล้วก็จะมาอัปเดตนะครับ การเจริญเติบโตนะครับของลูกเจ้าพริกแดงนะครับอายุหนึ่งเดือนนะครับวันนี้ก็จะพามาเบิ่งว่างัว อ่าหนึ่งเดือนนะครับ มันจะมีพัฒนาการดีขนาดใดนะครับเนาะ แล้วก็จะมาพางัวอยู่คอกเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงแน่นะครับตอนนี้นะครับ กับบ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเนาะผมครับผม รับชมครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นงัวนะครับที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับก็ช่วงนี้ก็เอามาปล่อยไว้อยู่ อยู่สวนนะครับสวนสวนหญ้านะครับ ที่ผมได้ล้อมไว้นะนี่ครับเป็นสวนหญ้านะครับ นี่ครับช่วงประมาณนี้นะ นี่ นี่ครับไก่มันกินนะครับนี่ครับ ยามมื้อเช้าเขาจะมาปล่อยนี่ไว้นี่นะครับ จะปล่อยไว้นี่นะครับ ยามมื้อแลงก็เลยกลับไปนะครับพี่น้องนะครับ อ่า ก็ ปีหน้านะครับปีหน้าก็ว่าจะเฮ็ดเฮ็ดคอกไม้อยู่ไว้หม่องนี้นะครับนี่ไปตรงนี้นะครับ เพื่อว่าหน้าฝนนะครับจะบ่ต้องไล่กลับไปกลับมานะครับเนาะนะครับจะเอาไว้นี่เลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ อ่ารอคอนนะครับ พอดีว่าถ้านี่มีดินนะฮะดินต้องเอามาต้องเอาดินมามาเฮ็ดเป็นหม่องอยู่กันก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นงัวที่เหลืออยู่นะครับ นี่ครับ ก็ พอเบิ้งนะครับพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเมียทั้งสามตัวเลยครับตัวนี้อยู่ในเฟรมนี้นะครับเนาะ นี่ครับ อ่าตัวฟังพุ่นกะ ตอนนี้กระท้อง อ่า เอส เค ห้าแปดหนึ่งคือกันครับเจ็ดเดือนแล้วครับเจ็ดเดือนกว่านะครับ อ่ากำหนดคลอดกับวันที่วันที่หนึ่งสิงหานะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าสองแม่นี้กระท้องว่างก็คือเป็นงัวแม่สาวอยู่นะครับท่านนี้ฮอดเวลาที่จะผสมนะครับ อ่าครับ ตัวนี้ก็ประมาณยี่สิบเดือนนะครับ ทวนก็ประมาณสิบแปด สิบเก้าเดือนนะครับ อ่าทีนี้มาเบิ้ง อ่าลูก เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับอายุหนึ่งเดือนตัวผู้นะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ แค่ในจากน้อยครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ อันนี้คือลูกเจ้า เอส เค ห้าแปดหนึ่ง นะครับ อายุหนึ่งเดือนนะครับเป็นไงครับพี่น้องนะครับพอใช้ได้บ่นะครับ อ่าผมก็ว่า ค่อนข้างงามเติบอยู่นะครับพี่น้องนะครับ เลือกดีนะครับ อ่า หนังเอียงก็ดีนะครับสีกับพอใช้ได้ครับพี่น้องนะครับผมก็ว่างามอยู่นะครับ อ่าเป็นตัวผู้นะครับ อ่าพูดแม่เขาอยู่นะครับกินหงายฟังพูดนะครับ นี่ครับ อ่าอายุหนึ่งเดือนนะครับ อ่า ตอนอายุสามมือเนี่ยผมก็ ใส่ครีมศูนย์เขานะครับ อ่าก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับว่า อ่ามันสิเกิดเขาบ่นะครับ แต่ว่าครั้งนึงนี่ผมผมผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าบ่เกิดครับแต่อีกครั้งนึงนี่มัน ตอนตอนเฮ็ดนั้นมันไอ้พอดีว่า พอเขาปล่อยนะครับเนาะพอสุนปั๊บเขาปล่อยเอาครีมทาแล้วเขาก็ปล่อยมันมันก็ไปหาหันหานี่นะครับเห็นให้ครีมเนี่ยมันหลุดออกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะ อ่ามันก็เลยบ่บ่ค่อยนั่นปานใดนะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนี่มันโอเคอยู่นะครับ นี่ครับ ก็จะ อ่านี่ครับ หน่วยการดีอยู่ครับพี่น้องนะครับ เบิ่งกันว่าจะได้เป็นพ่อพันธุ์บ่ตัวนี้นะครับ อ่าถ้างามกะผมก็จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับตัวนี้ นะครับ นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงค่ำนะครับ อ่าช่วงค่ำประมาณสี่ห้าโมงแลงนะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะ เอาปล่อยนะครับไล่ไปเขาคอกแล้วนะครับ อยู่นานะครับ อันนี้เขาไล่มานะครับ อ่าตัวนี้ก็ เจ็ดแปดเจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้องนะครับจะลุ้นอยู่ว่าจะเป็นตัวแม่หรือตัวถึกนะครับเนาะนะครับ อ่าจริงๆก็อยากได้ตัวแม่นะครับอยากได้ตัวแม่เพื่อขยายพันธุ์นะครับ อ่าแต่ว่า ตัวแรกออกมาแล้วเป็นตัวถึกตัวนั้นนะครับเนาะนะครับ อ่าส่วนตัวนี้ก็ จะ ลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ตัวแม่หรือตัวถึกนะครับ นี่ครับ ก็หญ้าก็ค่อนข้างหลายอยู่ครับพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เกี่ยวหญ้านะครับ นี่ก็ให้มันกินแบบนี้นะฮะเนี่ยหญ้า ปล่อยเล็มเลยครับพี่น้องนะครับนี่พื้นที่ประมาณเกือบสองไร่นะครับ นี่ครับ ปล่อยเล็มเลย นะครับ แบบนี้นะครับ ครับผม ก็ วันนี้ก็ให้อัปเดตนะครับ มาเบิ้งงัวน้อยนะครับลูก SK ห้าแปดหนึ่ง นะครับแล้วก็มาเบิ้งงัวอยู่คอกนะครับเนาะ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับก็เป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนะครับเนาะนะครับก็ เป็น ถ้ามีหยังก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับอ่าระหว่างการเลี้ยงงัวนะครับ เป็น ให้เป็นเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกันเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ สวัสดีครับ